ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะเอกนะ วันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรม Zenitsu Agatsuma นะ เริ่มต้นที่9คูปองนะ เรามาดูกันว่าเว็บจะล่มเหมือนรอบที่แล้วไหม ดูจากสภาพแล้ว ต้องกด refresh โอ้ยเว็บไซต์ทำดีๆไม่ได้เลยเกม นี่นะ ก็ยินยอมสิทธิ์ไปนะ ก็ผมสุ่มไปแล้วก็มาเป็นการอัดเสียงทับอีกรอบนะครับ ก็มันจะดูแบบหลอยถ้วย <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่นะ ก็สุ่มไปนะ ข้อเสนอพิเศษนะครับ เราสามารถกดได้เลยนะ นี่นะ ครบ2ครั้งก็คือจะได้การันตีนะ นี่กด2ครั้งแบบไม่ต้องใช้ดวง ดูซิว่าจะได้ไหม ก็ใช้ตั๋วฟรีไปก่อนนะ1ครั้งล้มเหลวนะ อีกครั้งหนึ่ง ยังไงสำเร็จนะ ก็เป็นการการันตีอยู่แล้วว่ากด2ครั้งยังไงก็ได้นะ ไปเปิดกัน มาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร อีโมจิ What for that Jesus Christ นะ ถ้วยไหนดี มีเงินก็ต้องใช้นะทุกคน เช้า คนสุ่มเริ่มท้อแล้ว ล้มเหลว ชีวิตก็ล้มเหลวนะ โอ้จบแล้วเมาโอ้ เหลือจะเชื่อนะ มาสุ่มต่อแล้วได้กุญแจก็เปิดเรื่อยๆนะเกิดไปลีลานะครับ เอฟเฟกต์ค่าถาวรนะ ก็ไม่ได้แย่นะ เปิดต่อล้มเหลว ล้มเหลวบ่อยยังเลยอ่ะ โอ้ ท้อมีไว้ลิงถือ นะ ก็ แย่ เฮ้ยหมดจริงดิ โอ้จบแล้วอนาคินสกายวอล์กเกอร์โอ้ เหลือจะเชื่อเอาหมุนหมุนหมุนเอา landing อะไรของเขานานจังเลย สำเร็จ มัน <laughs> ก็การันตีไหมอ่ะสุ่มหมดสเกี้ยงเลย ไป เราเหลืออีก3จุดที่เราจะต้องเปิดนะ เพื่อลุ้นว่าจุดไหนจะเป็นของเจ้าตัว Zenitsu นะครับ เรารู้กันอยู่ว่าช่องเราเกลือนะนี่เปิดไปเรื่อยแหละชิวๆ ผมทำใจแล้วรอกำเงินรอแล้ว รอเติมเพิ่ม <laughs> อย่างเศร้าเลย ถ้วยชานี้ไม่มีกำลังใจให้เราเลยนะ มีสักใบไหมที่เธอจะให้ฉันแบบฟรีๆ ไม่มีแน่ๆนะ สมไปครับยังไงช่องเราก็เกลือนะ มาเปิดไป ก็ยังดีที่ได้นะแต่จะได้ไม่ต้องเสียเยอะนะ ดีใจไหมดีใจครับดีใจนะ เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่นะ
雷の呼吸一の型。
ก็ ยินดีต้อนรับนะเจ้า Zenitsu นะ
霹靂一閃。
ถ้าเปิดตัวอาการพรามาก
努力するのは苦手です。
เท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะ
地道にコツコツやるのが一番しんどいです。
เลโก้ดูส่วนนี้ก็จะเป็น artwork ตอนกดแชร์นะแล้วก็กด save ด้วยนะไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า
呼吸一の型。霹靂一閃。俺は Zenitsu だよ。助けてくれよ炭治郎。
ก็กลับเข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ offlane นะครับตอนนี้เราน่าจะได้เล่นดีอยู่มั้ง ครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เล่นผิดเล่นจริงแหละ
怖い怖い怖い。
กลัวอะไรรู้ไม่ต้องกลัวหรอก ป้าอยู่ทั้งคน ใช่ไหม หรือเปล่า ตั้งท่าสิลูก
雷の呼吸一の型。
โนกตะ
霹靂一閃。
โลคุเนน
雷の呼吸一の型。
โนกตะ
俺が守る。
โฮริกามัม
雷の呼吸一の型。
น่าจะกลับมาทันอยู่นะผมว่า ถ้าวาร์ปน่ารักนะมีนกกระจิบมาส่ง ก็ skin นี้เราก็จะเสียไปประมาณ
雷の呼吸一の型。
2,000 คูปองนะแล้วก็ไม่เจ็บมากนะครับ ก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ออกเสียงเยอะเพราะว่ามันนั่นแหละ
雷の呼吸
An enemy has been defeated.
อิจิโนกะตะ
An ally has been defeated.
ที่อย่างตรงนั้นนะ
An enemy has been defeated.
โอริกามามุรุ
雷の呼吸一の型。禰豆子ちゃんは
Our middle lane tower is under attack.
雷の呼吸一の型一大さ女の子が泣いてる。
warp ก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วต้อง warp ตรงนี้เลยครับ warp ในย่าไม่น่าทัน เพื่อนโซอยู่นะ เอนโซน่าจะเก็บได้นะ
Defeated.
ก็ประมาณนี้นะผมว่าตานี้ก็น่าจะไม่ค่อยตึงมากนะก็ชิวๆเราจะเห็นเอนโซอีกนานนะครับเพราะเดี๋ยว skin เอนโซจะมานะหน่วยพิฆาตอสูรนะครับ skin ต่อไปนะ
雷の呼吸
An enemy has been defeated.
俺が守る。雷の呼吸一の型一大さ女の子が泣いてる。
เอ้ยหนีไม่ออกเยอะเกินคิกซี่ไปไหนอ่ะ คิกซี่ไม่อยู่เลนกลางอ่ะอ๋อคิกซี่ไม่เติม mage เติม off หรอ ยังไง เดินอะไรของเขาเนี่ย เฮ้ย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 หิวหิวหิวก็ต้องตายหรือเปล่า แวนการ์ดบุกสมควรอยู่
Ultimate.
สมควรบุกอยู่ กลัววิ่งไม่ทันเหรอฝั่งนู้น
Tower is under attack.
雷の呼吸一の型
1,300จะรอดไหมเนี่ยแวน1,600อีหยังวะ
Skill
เล่นเกมเดียวกันอยู่ปะเนี่ย
雷の呼吸一の型。禰豆子ちゃんは俺が守る。雷の呼吸
Has been defeated.
อะไร
Our Dragon Lane Tower is under attack.
อะไรนะ
Ultimate ยังไม่พร้อม
霹靂一閃霹靂一閃六連。雷の呼吸一の型。雷の呼吸一の型。禰豆子ちゃんは俺が守る。
แฟดก่อนเลย ไม่น่าจะรอด จังหวะนี้
The Iron Defense Line has disappeared. Send in the ballista.
เอาเราลืมดูโอ้ยจบแล้ว
これは死ぬ。
โอ้ยจบแล้วมันเอาคืนแล้วทันจิโร่คุงในคาบหยาน คิกซี่เราช้าทุกงานนะลูกไม่ต้องมาก็ได้นะ ถ้าช้าไปเล่นเลนอื่นเลยลูก
Onslaught.
雷の呼吸
ได้ไหม
一の型。
ไม่น่าได้ปะเอ้ยได้ว่ะ
An enemy has been defeated.
สบประมาทเพื่อนไม่ได้ว่ะสบประมาทปุ๊บ ได้ debuff เลย ใครว่าฉันไม่เก่งฮะ
雷の呼吸一の型。
คามิกิโนะคุคุ อิจิโกตะ
ต้องการกำลังเสริม
Bloodbath.
何か音が
An ally has been defeated.
ทันไหม
ฉันขอบัฟนะ
เหมือนจะทัน เฮ้ยทัน
Team has destroyed a tower.
女の子が泣いてる。
มันอยู่
こっちか。俺が守る。禰豆子ちゃんは俺が守る。
skill ultimate ยังไม่ พร้อม
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ทำอะไรเหรอ
雷の呼吸、一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。霹靂一閃。
โลคิเนน
ระวังพุ่มไม้
雷の呼吸、一の型。
ห้ามกดกัดเด็ดขาด ห้ามกดกลับเด็ดขาด
Skill
อุ้ยมันมารวม
ultimate พร้อมแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมาเต็มเลย
An enemy has been defeated.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Onslaught.
俺が守る。
ยกมันได้ไหม
You have defeated an enemy.
สวย
雷の一大事だ。女の子が泣いてる。
กลับเลย ว่าตรงนี้เลยนะ ตายก็ตายแล้วโหไม่ไหว
Ultimate.
ฉันจะฆ่าแกเจ้าหมอทอด
雷の呼吸、
ต้องการกำลังเสริม
一の型。雷の呼吸、禰豆子ちゃんは俺が守る。雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。
ถอย
六連。雷の呼吸、一の型。
An enemy has been defeated.
Incredible!
霹靂一閃。
Your team has destroyed a tower.
Our middle lane tower is under attack.
一大事だ。女の子が泣いてる。
Enemy invading jungle.
雷の呼吸、禰豆子ちゃんは俺が守る。
An enemy has been defeated.
俺はな、ものすごく弱いんだぜ。雷の呼吸。
Shut down. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
女の子が泣いてる。
Bloodbath.
โอ้โหแรงจัด เล
Tower has been destroyed.
ย
You have been defeated.
อะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้นแวนเวดแวนเวดแวนเวดหรือบูบนะครับ
Legendary.
มาตัวสมุเซ
何なの、もう嫌だ。
โมย สวย สวย เจ๊เตี่ยวแตกไปละ
Dominating!
เตี่ยวเซียน
Your tower has been destroyed.
2,900 เงินเรา
An enemy has been defeated.
น้อยสุดในทีมเพราะไม่ได้เคลียร์คลิปใช่ ก็ค่อยเล่นนะครับ ชิวๆนะ
雷の呼吸、一の型。
Legendary!
俺が守る。
Holy Dragon amazing!
雷の呼吸、一の型。
呼吸一の型。
Legendary!
一の型。
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
女の子が泣いてる。雷の呼吸、一の型。雷の呼吸、禰豆子ちゃんは
An ally has been
俺が守る。
โอ้โห
defeated.
เอื่นมากเลยอ่ะ
Legendary! Your team has destroyed a tower. Double kill!
โอ้ไม่ได้ด้วยได้แอสซิสต์อย่างเดียว
女の子が泣いてる。
ก็ยังโอเค
Triple kill!
ได้
雷の呼吸、一の型。雷の呼吸、
Your team has destroyed a tower.
一の型。
ตีบ้านกันดีกว่า
Legendary!
禰豆子ちゃんは
กดผิด
俺が守る。
เน็ตกูจัดนะโอเรกามามุรุ
霹靂一閃。六
Your team has destroyed a tower.
女の子が泣いてる。
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วจ้า เอนโซจ๋า
一の型、禰豆子ちゃんは俺が守る。
ขอบัฟนะ ขอบคุณ
霹靂一閃。
โอ้โหมอท อส
You have been defeated.
เอาเยอะนะมอทอสนะ เอาเยอะนะ
これは死ぬ。
นิ่งไปแล้ว Zenitsu นิ่งไปแล้ว Zenitsu โอ้โน นี่เราต้องเล่นเซต Broken Spear อุ้ยคลิกที่แรงนะครับตอนนี้ สกอร์ 4-3 สวยมูนฟอร์
An enemy has been defeated.
อย่างแรงอ่ะ น่าจะชนะนะตอนนี้ โอ้ต่างคนต่างดึงโซ่อะ จึงจัด
雷の呼吸、一の型。
จิโนกะตะ ก็เบ็ดเสร็จคือ 2,000 คูปองถ้วนนะ ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายขนาดนั้น
Legendary! Double kill!
一の型。女の子が泣いてる。
Triple kill!
ตึงจัดเอนโซ
Legendary!
雷の呼吸一の型。
Double kill!
俺が守る。
แวนเวทอะดิ
雷の呼吸一大事だ。
ทำไม่ได้คิวจริงๆเหรอ
女の子が泣いてる。
แอสซิสเยอะมากเลยนะ
Onslaught!
Nice assisting.
一の型。刀は痛いぜ。雷の呼吸一の型。
An ally has been defeated.
俺が守る。
ได้แค่นั้นแล้วไปละเจอกัน ไม่ไหวแล้วกลับบ้านก่อนกลับบ้านพรุ่ง นี้เลย
Your team has destroyed a tower.
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
雷の呼吸一の型。
ตีดักหน้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มารวมกัน
รวมตัว
กุยกุยกุย
雷の呼吸一の型。一大事だ。
มารีวิวความฮาของเจ้าตัวอีซี
女の子が泣いてる。
ซื้อ skin ว่าอะไรมันฮา แอคโบร
何なの？もう嫌だ。
โมยาดา
雷の呼吸一の型。
Dragon has been defeated. Incredible!
もう嫌だ。
雷の呼吸
Dark Slayer has been summoned.
女の子が泣いてる。
Legendary! Legendary! Bloodbath!
อู้ไม่ตาย
Shut down!
อย่างเศร้าอ่ะ
雷の呼吸一大事だ。女の子が泣いてる。
ไม่ตายจริงดิ ผมไม่ตายเหรอถามจริง
雷の呼吸
ไม่จบเหรอ
一の型。
นี่คืออิเจโนคาตะ
禰豆子ちゃんは俺が守る。霹靂一閃一大事だ。
An ally has been defeated.
女の子 が泣いてる。雷の呼吸一の型。雷の呼吸。禰豆子ちゃんは俺が守る。
Legendary!
雷の呼吸一の型。一大事だ。女の子が泣いてる。
ไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วจ้าอิโนสเกะช่วยฉันด้วย สวยอิโนสเกะ อิโนสเกะ
Shut down!
何なの？誰にやられたの
เอนโซตึงจัด
An enemy has been defeated.
อุ้ยฝั่ง นู้นเขาไม่ยอมแพ้แล้วนะทำไปเล่นไป
置いていくなよ。
โอ้ยเตะคือไทยโย
Legendary!
น้องทรมานมาก เหมือนโดนเจือน โอ้โห
An ally has been defeated.
ไข่ไปนั่น
一の型。雷の呼吸一の型。
ไม่แรงขนาดนั้น
禰豆子ちゃんは俺が守る。
แวนเวทนะทุกคน
雷の呼吸一の型。
一大事だ。女の子が泣いてる。怖い怖い。
โอ้โห เอาไม่รู้ว่าอยู่ ไม่รู้ว่าอยู่
Enemy double kill.
ผมจะเป็น support แล้ว อะไรดีอะอินุสเกะจะได้ซื้อทำอะไรสักอย่าง ดิ่งดิ้งก็ตายโหง โยสเกะบอกกูเก็บไป5ตัว ดู offlane offlane โยนแจ๊ด โอนแวนเวทนะ มันโกงอ่ะ โหอะไรนะ
Shut down.
นั่นไง ชายผู้สดที่สุดในจักรวาลมาเวล
ขอ buff นะ
โอ้ ไม่จะแพ้เอานะ โอ้ มันลากไปหาเสี่ยวเซียนแน่เลย
An enemy has been defeated.
ผมว่าละ ขำจริง
Your tower has been destroyed.
1-3 อ่ะคุณโดนยกอ่ะไม่รอดหรอก
雷の呼吸、禰豆子ちゃんは俺が守る。
จบจังวะ โอริกามามาเร
何か音がしないか。一大事だ。女の子が泣いてる。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ผมว่าต้องรีบตีป้อมแล้วล่ะ จังหวะนี้
雷の呼吸、禰豆子ちゃんは俺が守る。
An enemy has been defeated.
一大事だ。女の子が泣いてる。雷の呼吸。
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
เรียบร้อยยานมา เฮ้ยไม่เรียบร้อยว่ะรอดได้ไงวะ โอ้ยสวยอ่ะโอ้ยสวยจัด
An enemy has been defeated.
เอาดิ เอนโซไม่กันเวทเหรอ เอนโซไม่กันเวท เอนโซมีกันเวทชิวละ ผมก็คงต้องออกละกันเวทนะ ไม่งั้นน่าจะไม่รอด แวนเวทแบบของโคโนพาวเวอร์มาก
雷の呼吸、一の型。
ตีไหมเนี่ยดาร์กเนี่ยตีกันเถอะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นะ มารวมกันได้แล้ว
รวมตัว
มาเลย แทงให้ก็ได้มา
雷の呼吸、一の型。禰豆子ちゃんは俺が守る。
俺が守る。一大事だ。女の子が泣いてる。
Amazing! Defeated.
何なの？もう嫌だ。
霹靂一閃。
แรงมากเลย
雷の呼吸、一の型。
An ally has been defeated.
俺が守る。
Ultimate.
雷の呼吸、一の型。雷の呼吸、一大事だ。
You have defeated an enemy.
女 の子が泣いてる。
An enemy has been defeated.
อืมเก็บแรงมาก
雷の呼吸、
แรงมันแรงนะจริง
一の型。
Our Infinite Slayer is pushing.
雷の呼吸。
โอ้ยกด2ไม่ทันโอ้ยจบแล้วไม่ใช่รองเท้าต้านอย่างเศร้าอ่ะ
ต้องการกำลังเสริม
เศร้าแล้ว18นาทีแล้วเนี่ยอะไรกันครับนั่นไงครับ
Enemy onslaught.
แตกมันเหลืออะไร16ได้อยู่ออกมูลาได้ดีกว่าเอาให้หมดครบ3อย่างไปเลยดาร์กตีบ้าลูกเออโอ้โหแวนอะไรมันจะขนาดนั้นแวนเอ้ยต้องชัตดาวน์ตัวเดียวจริงๆ
雷の呼吸、一の型。雷の呼吸、一の型。
แวนมันฟรีอ่ะ
An ally has been defeated.
雷の呼吸、一の型。
An enemy has been defeated.
俺が守る。
Double kill.
HP is low. Back to base.
一の型。雷の呼吸、一大事だ。女の子が泣いてる。
นั่นแหละเอนโซทำถูกลูกมาป้ามาแทงได้แทงได้อยู่
Shut down.
雷の呼吸、
ลองเดิน
一の型。雷の呼吸、一。禰豆子ちゃんは俺が守る。霹靂一閃。一大事だ。
โอ้โห
女の子が泣いて。
You have been defeated.
โอ้ยเศร้าสวยคิกซี่สวยคิกซี่เข้ามาลูกเอ
An enemy has been defeated.
อ ตาย 4ก็ต้องจบเกมแล้วไม่จบกันเลย19นาทีแล้วนะไม่จบกันเลย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อย
เน้นมันใช่ไหม
Team has destroyed a tower.
มายังเลน กลาง
โอ้โหเฮเตะเตะสวยจัดโอ้สวย
An enemy has been defeated.
ถ้าเตะตึงมากครับผมฆ่า4ตาย8นี่คือสกอร์อะไรกันนี่ช่วยเพื่อนบ้างเซ อิโนสุเกะ เจ้าไม่
An ally has been defeated.
ออกกันเวท เจ้าจะรอดไหมนั่น
Ultimate! Shut down!
โอ้ยตายโหงหมดแล้ว
Enemy double kill! Enemy double kill! Aced!
雷の呼吸、一の型。
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。何か音がしないか。霹靂一閃。雷の禰豆子ちゃんは俺が守る。雷の呼吸、一の型。雷の呼吸、一の型。一大さ。
โอ้ย
女の子が泣いてる。
<laughs>
置いていくなよ。
ไอ้ ชิวเลยนะผมว่า
俺が守る。
ไว้ครับ
誰にやられたのこれ。
โอ้ยตึงจังตึง อุ้ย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 เล่นในป้อมนะเล่นในป้อมนะ พลาดนะอย่านะ นั่นแหละครับ
An enemy has been defeated.
こっちか。
Shut down!
霹靂一閃。
เอนโซฟรี
Nice assisting.
Double kill!
雷の呼吸、
อีก
一の型。
ตีดาร์กคนเดียวก็น่าจะไหว
一大さ。女の子が泣いてる。
โอ้ยดาร์กแรงอ่ะ
An enemy has been defeated! Enemy ultimate! Enemy double
俺が守る。
แรงจัง
kill!
สวย ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่มารับชมกันแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมด้วยตอนนี้เล่นดีมากไฮยาเตะคิกซี่นะคิกซี่ต้นเกมคือ damage เบาไปหน่อยแต่ก็กลางเกมนี่คือสุดจัดเลยแบกได้เลยนะต้องขอบคุณเขานะ ก็เปิดเกมเอนโซ MVP นะ MVP เสื้อแก่บีมในจากไฟลังงาการเงินอยู่ที่ 17,855 นะช่องความเสียหายอยู่ที่ 20.5% รับความเสียหายอยู่ที่ 23.7% นะครับก็เซตไอเทมเอนโซก็น่าจะบิวเป็น damage ล้วนนะไม่แน่ใจเรื่องนี้
一の型。
霹靂一閃。努力するのは苦手です。地道にコツコツやるのが一番しんどいです。
ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนะก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับแล้วเจอกัน ก็ Murad ก็เป็นตัวละครที่เล่นยากมากถ้าเจอแวนเวทขอบคุณครับ <laughs> ผมโดนตัดแล้วผมกด skill ไม่ออกอย่างเศร้าเลยนะ ก็ รอบนี้เราก็เสียไม่เยอะนะ ก็ ดีแล้วที่เราไม่ต้องเสียเยอะเท่ากับเนซึโกะนะ
雷の呼吸一の型。
ก็แล้วเจอกันจ้าเนบัตรเนอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ กด sub ด้วยนะ
霹靂一閃。
บาย
変わりたい。ちゃんとした人間になりたい。